สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับช่อง YouTube สาวศีขรพาเลาะนะครับ วันนี้นะครับมาติดตามแนวทางของอาจารย์ไพลินนะครับ วันนี้นะครับมาถึงแล้วนะครับงวดที่แล้วนะครับ อาจารย์ไพลิน3ตัวแตกเนาะนะครับงวดนี้จะได้อะไรไปชมกันนะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมอาจารย์ไพลิน
สวัสดีครับสวัสดีครับผมโอ้หลายช่องเลย
นะครับผม อาจารย์ไพลินคนฝันแม่นนะครับผม งวดที่แล้วโอ้เขาเต็มๆแล้วนะครับอาจารย์เนาะ
3ตัวแตกนะครับ
สามตัวแตกเขาเต็ม
งวดที่แล้วอาจารย์ไพลินให้ตัวใดเนี่ย
ให้504ครับกับ 953ครับ
504 9
953
5
953
3
953
ครับ
อืม
อืม
รอบก่อนเนี่ยเป็นความฝันอีหยังก่อนครับเดี๋ยวย้อนให้ FC ฟัง
อันตัวนั่นนะ
ครับผม
ตัวนั้นผมฝันนะซะฝันว่า
ย้อนหลังให้ FC ฟังนะครับพี่ต่อ
เลขนั่น ตอนที่ไปจุดเทียนนั่นนะ3ดอกนะไปเอาเลขอยู่
ครับ
หน้าเนาะ งวดก่อนเนี่ยเนาะว่าคุณงวดก่อนเนี่ยนะ
ครับผม
ครับ
ย้อนหลังไปหน่อยนึงเนาะ
ครับผม
จุดเทียนแล้วบัดนี้ปลายเทียนผมขึ้นเลขมันขึ้นเลขมา05เอ้ยมันขึ้นเลขมา504
ครับผม
ผมเลยว่ามันแม่นบ่เนาะผมในใจนะผมนะ
อืมครับ
หรือเขามาตัวผมบ่ พอ คืนที่สองกับผมมาฝันเฮียนมันมาตัวดอกว่าเอาไม้เบิ้งเพิ่นว่า
อืม
เอาไม้บัดนี้ผมไปเอามาแล้วมันคือเก่า
อ๋อ
ผมกลับมาเฮียน
ครับผม
ยามนั้นเมื่อคืนน่ะผมกลับมาเฮียนผมมานอนฝันเห็น อัน อาจารย์คนใดคนหนึ่งนั่นน่ะ
ครับผม
เพิ่นว่าเลขเพิ่นจะไปเอาอยู่ต้นโพเด้อ
ครับ
อืม
แล้วผมพาผมไปยืนเบิ้งผมก็เห็นเลขอยู่ในต้นโพมงโคนเลย
อืม
อืม
มันมี953จังซั่น เอ๊ะมันแม่นบ่เนาะวะ มันแม่นบ่พอดีผมว่าในใจผมนะว่าอยากไปหา
953
953
มันก็ถือ95เนาะ
ครับ
ตัดเหรียญอาจารย์ไพลินตัดเหรียญ
ถ้าตัดเลนก็ถึงหมดแล้วทั้ง3ตัวนั่นแหละมันออก
ถือสามตัว
สามตัว
395เนาะ
เออมันออก 395
สามตัว
1 มีนาเนาะ
อืม
1 มีนา มื้อนั้นไปอยู่เว้นแล้วสาวน้อย ตื่นมาตั้งไปอยู่ตั้งแต่1 ทุ่มได้ฮอด6 โมงเช้าเด้ถึงกลับเฮียน
อืม อืม
อ๋อ
กลับแล้วเอางัวไปลามแล้วกลับมารีบมานอน
ครับผม อืม
แล้วก็เอาข้าวเอาน้ำให้ ที่ว่าแมวออกลูกให้ผมลูกแมวนะ
ครับ
อืม
บ่ได้เนาะ
อืม
ครับผม
บัดนี้ผมเลยว่าละไอ้กันมาอยู่น้ำพ่อ อีหลีให้พ่อมีโชคมารับต่อไปคือมันออกไปแล้วได้ตัวนี้ว่ะ
อืม
อืม
บัดนี้งวดนี้เอาใหม่เด้อว่ะเริ่มต้นใหม่ได้ว่ะ
ครับ
อืม
สิมาอยู่น้ำพ่อกันอยู่น้ำพ่ออีหลีสิให้โชคให้ลาภผมว่าจังซั่นเนาะ
ครับผม
อืม
เอาข้าวเอาน้ำให้เพิ่นกินนั่นล่ะบัดนี้
อืม
ผมนอนลงจังไดคือคนมาเว้านำผม
อืม
อ๋อในความฝันเลย
เว้าเสียงคือคนเก่าเลยคนที่ว่า ต้นโพนั่นล่ะ
อืม
เสียง
อ๋อ
มันแม่นบ่ ผมบอกมันแม่นบ่เนาะผมลุกขึ้นมามันแม่นบ่เนาะ นอนลงไปอีก งีบอีกถึง3 โมง3 โมงเช้า
ครับ
บ่าวที่โทรมาพอดีเลย
ครับผม
เมื่อวาน ผมเลยว่าเอ้ามันชัดเจนอีหลีตัวนี้ผมเลยว่า เอ้าผมเลยว่าเอากัน ให้อีหลีให้พออีหลีก็ ให้ย้ำนะเด้อ
เอาน้ำ
เมื่อคืนก็ย้ำอีหลี
อืม
มันเมื่อคืนย้ำผมอีหลีเลยผมไม่ได้นอนเลยเมื่อคืน
อ่า
วันพระมันบอก
ครับ
ครับ
ถ่ายยาวเลยถ่ายยาวเลย
บ่นอนบ่ได้นอนเลย
กดบ่ได้ดอก
กวนผมอยู่หั่นล่ะ
กดบ่ได้ดอกบ่เป็นหยังดอกตัวนี้บ่ต้องเฮ็ด
อืม
กวนผมดึงขาก็คือคนดึงขาผม นะ
ครับ
ตื่นขึ้นมาก็บ่เห็นหยังซื่อๆ ทีนี้ผมก็สวดมนต์แล้วว่าฉันก็ให้ก็ให้เด้อสามโต
อืม ครับ
เพิ่นก็ให้อีหลีสามโต
อืม
ให้อีหลีเลยครับ
งวดสิมานี่บ่พ่อวันที่1 มีนานี่บ่ครับ
งวดนี้ล่ะงวดนี้ล่ะงวด 1 มีนานี่ล่ะงวดสิมานี่ล่ะ
อืม ครับ
ให้สามตัวเลย
ให้สามโตเลยเราว่าสามโตเลยเราบอก
แล้วเพิ่นให้ต่องวดในตัวนี้เนาะ
เพิ่นให้ตองงวดเลยสามโต
ครับ
แต่เพิ่นว่าคัน ถึกแล้ว ผู้เฒ่าเฒ่าผู้นั้นได้เว้า
ครับผม
เพิ่นขอเฮียน
เพิ่นขอเฮีย
ขอเฮียนหลังไหม
เฮียนนี่หมายถึงศาลให้เพิ่นบ่ครับ
ครับถึงศาลครับเฮียนหลังไหมเพราะว่าเราบ่มีหม้องอยู่เราว่าซั่น
อืม
ครับ
เราเดือดร้อนตอนนี้เราเดือดร้อนบ่มีหม้องอยู่
ครับผม
เราก็บ่ส่ำนั้นเราก็ไปเลย เราให้ผมแล้วเราก็ขอเพิ่นว่า ขอเฮียนเพิ่นน่ะหลังหนึงเด้อเพิ่นว่า
ขอเฮียนหลังหนึ่ง
ครับ เราก็ไปเลย
ครับ
มันก็ตื่นมาผมเอ้าบัดนี้เฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้ เนี่ยไปไสก็บ่มีมีแต่หลานสองคนนอนอยู่เองแม่งสองคนอยู่นี่เฮ็ดจังไดนี่วะ
อืม
อ้าวมันแม่นบ่เนาะผมว่ามันแม่นบ่เนาะ
ครับ
ผมก็เลยก็ยกมือไหว้ว่าโอ้ยสาธุเด้อว่า พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยคันให้ผมอีหลีก็ โปรดภัยให้ผมอีหลีให้ลูกหลานอีหลี ก็สิยอมให้อยู่ดอกหว่า
ครับ
ครับ
ครับแล้วก็ นอนไปก็ คิดอยู่ มันแม่นบ่นอนบ่หลับเลยเด้ นอนก็บ่หลับเฮ็ดจังไดก็บ่หลับ
อืมอืม
จนเมียปลุกว่าจนเมียถามว่าคือนอนบ่หลับ คือคนมาดึงไง มันก็อัศจรรย์เลยล่ะ
อืม
อืม
มันก็แปลกเลย ยามมันเป็นมันเป็นเลยเด้ แต่คำว่าขอเฮียนนั่นล่ะผมยังสงสัยว่าจักสิให้ผมเอาไปไว้หม่องใดบ่ฮู้เฮียนเล่า
อืม
เราบ่ได้บอกว่าเอาไปอยู่มหันมันเด้อล่ะเราบ่ได้วางซั่นเด้
อืม บ่ว่า
ขอเฮียน
แล้วขอซื่อๆอืม
ขอซื่อๆนี่แหละ แต่ชุดก่อนพูนชุดออก79 ก็ผมฝันเห็นอยู่ชุดก่อนน่ะชุดที่ออก79นั่นน่ะ
ครับ ครับผม
เพิ่นมาอยู่นี่แหละอยู่ในเฮียนของศาลพระภูมิผมนี่แหละ
อืมศาล
อืม
มันเพิ่นว่ามันมีคนเฒ่า3คนเนาะแม่หญิง3คนนั่งเฮียงกัน
หน้าบ้าน
มันมีศาลตัวนั้นใหญ่อยู่ดอกมันรูปร่างศาลตัวนั้นใหญ่อยู่ดอกแต่เขายกมือไหว้อยู่หั่นแหละ อยู่หมองนี้แหละแต่ว่าเอ๊ะมันแม่นบ่เนาะ นี่นะคำที่เขาบอกว่าขอเฮียนนี่นะเขาบ่ได้บอกว่าสถานที่อยู่หม้องนั้นหม้องนั้น
ครับ
อืม
ผมถึงฮู้ของซั่นผมสิยกเฮียนได้อยู่แต่ว่าผมสิไปยกให้หม้องใดล่ะผมสิฮู้เนาะ
อืม
ถ้าเบิ่งมาแลงผมสิเอิ้นเรามา
อืม
ผมสิทำพิธีแล้วผมสิเอิ้นเรามา
ครับ
ว่าเขาสิให้ผมไปให้เพิ่นหม้องใดบ้านซองลองกระแสเพิ่นน่ะนะ
อืม
อืม
จังซี่ ผมยังหนักใจอยู่เติบอยู่ แต่เลขก็ให้อีหลีแต่เลขตัวนี้
เขียนให้เลยบ่เฮ็ดจังได
เขาเขียนให้เลยเลย
บ่
ครับเขียนให้ใส่ฝ่ามือเราเลย
เป็นสีหยังไดเฮาจังได
มันก็เป็นสีธรรมดาคือเฮานี่แหละแต่บ่แม่นมัน
ปากกาเมจิกอะ
เขาสิเอาอันนี้เนี่ยที่อันทานน่ะนะ
อ๋อขีดทานเขียน
ที่ทานเนี่ยน่ะเขียนน่ะนะ
อ๋อ ครับ
ทดก่อนก็เขาเขียนแบบนี้ขี้ทานนี่แหละขี้ทานเขาก็เขียน
อ๋อ คนโบราณสิใช้ขีดทานเขียนเนาะ
ครับเขาก็ใส่ขี้ทานเขียนบัดนี้เขาสิเฮ็ดยัน
ครับ
ผมตัวนั้นผมบอกว่าบ่แม่นยันซะได้บัดนี้
อืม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 
ผมเลยว่าเอ้าคือเป็นตัวนี้เขาก็เขียน3ตัวของนี่แหละเขาก็เฮ็ดยันตรงนี้เขาเขียนลง
ครับ อืม
ผมเบิ่งแล้วมันบ่แม่นยันเดี๋ยวผมนึกในใจตัวนี้คือบ่แม่นยันว่า
เออ
มันยันบ่มันบ่แม่นนะผมว่าสิถามเล่าอยู่ผมบ่แรกผมสิถามเล่าว่า
อืม
ผมสิสวดมนต์แล้วผมสิเอิ้นเล่ามาว่า มันเป็นยันหรือมันเป็นเลขตัวนั้นน่ะนะ
อืม
นั่นแหละ แต่มันเป็นเลข ผมสิได้เอาลงไว้ในกระดาษผมสิได้
ครับ
สิ มันก็แปลกเลยผมว่า มัน
เขาเขียนนี่เป็นผู้ชายผู้หญิงมาเขียนให้คือจังได
ผู้ชายครับคนเก่าล่ะผู้ใหญ่อัน
ผู้ชาย
คนเก่าบ่ครับ
คน
คนเก่าเลย
พ่อใหญ่พ่อใหญ่อยู่ไร่อยู่นาเฮานี่
เก่า คนใหญ่อยู่ข้างหน้าคนนั้นล่ะคนดำๆที่ว่าดำๆน่ะนะดำ
อ๋อ
พ่อใหญ่
ใหญ่ๆน่ะนะ
เรามาให้โชคตลอดเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะอยู่ไร่อยู่นาเนาะ
พ่อใหญ่นี่ให้เลขแม่นเด้อพ่อใหญ่นี่
อันแอนออกไปแล้วประกาศ
เดี๋ยวมาลุ้น แอนแอน
ประกาศ 0
รางวัล
5 5
5 8
58
058
โอ้ตรงกับเลขแล้วค่อยอีกละ
อืม
อ่ะต่อเลยครับผม
เอออิหยัง
เอา เอาเป็นหยังพ่อ
เข้าแล้ว
อาจารย์เป็นหยัง
อ้าว
ปวดหัว เป็นหยังอาจารย์
ผู้ใหญ่
พ่อใหญ่เขา
มาแล้วคนหัวเขาลุกแล้วนี่
คน
คนหัวลุกเลย
เป็นจังไดเนาะครับอาจารย์
เป็นจั่งใดเนาะบัดนี้
ผู้ใหญ่อยากได้เงิน
พ่อใหญ่อยากได้
พ่อใหญ่ได้พ่อใหญ่ได้เฮือน
อ้าว
อ้าวพ่อใหญ่อยากได้เฮือน ว้า
ให้แล้วเราให้แล้ว
เดี๋ยว
เราให้แล้ว
ให้โชคให้ลาภเด้อพ่อใหญ่เอ้ย
ให้แล้วให้โชคให้ลาภแล้ว
สิได้ เฮือนเลย
ผู้ใหญ่ไม่มีคนอยู่
บ่มีเพิ่นว่าจะได้เกาะ
บ่มีบอลอยู่
พ่อใหญ่บ่มีเฮือนอยู่ อืม พ่อใหญ่บ่มีเฮือนอยู่บ่
พ่อใหญ่ให้ตัวเลขงามๆให้ถูกรางวัลใหญ่ๆเพิ่นก็สิเฮ็ดเฮือนให้ตัวพ่อใหญ่
อยู่กับเขียนให้ละอันพ่อใหญ่เอ้ย ให้สามตัวเลยสิเฮ็ดเฮือนให้เด้
เออ
เอาให้เพิ่นได้สามโตเด้อเพิ่นอยากจังสิได้เฮือนได้ซ่าน พ่อใหญ่เอ้ย เขียนให้ได้สามโตเด้อ
4 4 6 9 4 6
เอาคักๆเอาดังๆโดด
อิหยังน้อนี่
อ้าว
ลูกน้อยเพิ่นบ่นี่
ลูกน้อยลูกน้อยเพิ่นเป็น
อ่ะไม่ได้เฮ็ดไปแล้วบ่ ไปละ
หนักบ่เอาหนักเอาหนัก
ไปละไปละ
บ่ต้องเลย
นะ นะครับนี่เนาะ ตัวนี้เด้อตัวที่ว่า อยากได้ศาล
แม่ครับอยากได้เฮือน
เพิ่นอยากได้ศาลอยากได้เฮือน เนาะเพิ่นก็เลยมาบอกเลข
ครับผม
เพิ่นอยากได้หม่องอยู่หม่องเซา เลขเพิ่นให้ก็คือเลข058แล้วก็
469
469เนาะ
ครับ
สองโตสองหาง
058 แล้วก็ 469ครับ
ครับผม
มีอยู่สองหาง
เดี๋ยวให้ตัดเหรียญเอาก่อนเนาะ
ครับผม
ออกแล้วยังมาเนี่ย
เป็นจังไดเนาะโอ้วงกลมให้เลย
วงกลมให้เลย
เด่น
เด่น058ครับผม
058
เด่น058นะครับท่านผู้ชมนะครับ
เอาแคปไว้แคปไว้นะครับแคปไปเด้อ
ให้โชคให้ลาภเด้อพ่อใหญ่เอ้ย
FC ทางบ้าน นะครับ
สิได้ ช่วยกันสร้างเรือนสร้างซ่านให้เพิ่นเพิ่นอยากได้เรือน
เพิ่นบ่มีเฮือนซ่านอยู่เพิ่นว่า
แม่นครับ
อยากได้เฮือนได้ซ่านเด้อครับ FC นะครับก็ถือ3ตัวตรงๆเนาะจะได้มาซอยกันเฮ็ดเนาะ
แม่นครับผม
ได้มาเฮ็ดมาสร้างมามอบให้ตัว
อยากได้เฮือนได้ซ่านอยากได้ศาล
ได้สร้าง
นะครับถ้าออก3ตัวนี่ศาลราคาก็บ่แพงส่ำใดดอกเนาะ
แม่นครับ
ได้ซอยสร้างเด้อ
058469
เน้นๆนะครับเน้นๆก็คือ058นะครับ
เขากับขันมาที่นี่
แม่น
469นะครับ
อ่ะก็ขอบคุณนะครับอาจารย์
ครับเป็นแนวทางนี้
อ่ะจับเนี่ยครับอาจารย์พลิน
อ้าวเพิ่นไปแล้วบ่อาจารย์
จับยกขึ้นแน่นะครั้บนี่นะครับท่านผู้ชม
โอ ยังอยู่อยู่บ่
ฮะ นี่นะครับ เอาแคปไว้แคปไว้นะครับว่างหันพ่อใหญ่เพิ่นมาต้องนะครับเพิ่นละอยู่ทั้งไห้ทั้งหน้าทั้งทงเพิ่น นะครับ058 469นะครับที่วงกลมนั่นก็คือ
แม่นครับผม เน้นๆ
เน้นๆนะครับ058เนาะ058นะครับ นี่นะครับ
อย่าลืมอย่าพลาดนะครับท่านผู้ชมครับ
อย่าลืมเด้อครับถือเขามา3ตัวพอได้ถือกับซอย มาสร้างเฮือนสร้างหอยเพิ่น
ให้ได้สมเจตนารมณ์เพิ่นเนาะเพิ่นมาให้โชคให้ลาภ
ครับ เพิ่นก็จะได้ให้โชคให้ลาภต่อๆไปตัว
แม่นครับผม
กันได้ถือ3ตัวพอได้ถือหลายถือน้อยเนาะ
แม่นครับ
ซอยกันสร้างกันแปลงไปนะครับขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณหลายๆเด้อ
ผู้ละเล็กละน้อยไปนะครับเด้อเพิ่นก็ว่าจะมีโชคมีลาภครับผมบ่ยาก
ขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ เป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องนะครับผมพี่หน้าเอานะครับ058กับ469นะครับอ่ะ
ร้อน
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับ FC ท่านผู้ชมในส่วนในขณะนี้เนาะ
บักใหญ่เลย
ได้หลายก็บ่สิพ่อ
พี่น้องนึกกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube นะครับสาวสีขอพาเลาะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอคำว่าสวัสดีนะครับ
เรามีเงินอยู่ดีๆว่าจังสิให้ ตะกี้เรามีเด้เขารถดันทิ่มหมด